From the top to the bottom, bottom to top I stopped. At the core, I forgot. In the middle of my thoughts, taking thought from my safety. The pictures there, the memory won't escape me. Well, why should I care? From the top to the bottom, bottom to top I stopped. At the core, I forgot. In the middle of my thoughts, taking thought from my safety. The pictures there, the memory won't escape me. Well, why should I care? There's a place so dark you can't see the which can't defend the rain then sends dripping acidic question. forcefully the power suggestion then with the eyes shut looking through the rust and rotten dust a small spot of light floods the floor and pours over the rusted world and pretend and the eyes ease open and it's dark again from the top to the bottom right the top i stop at the core i forgot in สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรก็อยู่กันที่เขากระโหลกชิงโง่ดูงเงาๆนะคะับดูงเงาตัวเองวท่านขึ้นขึ้นไงอ่ะเราจะขึ้นได้ขึ้นขึ้นบนไหมครับครับนะ ตอนนี้เราก็มาถึงยอดเขาสูงสุดแล้วนะคะกว<อ>่าจะขึ้นมาได้ลำบากมากาแต่ก็ได้มาชมวิวสวยๆอย่างนี้ก็คุ้มกับข้ามเลยนะคะไม่ทร้ามมาคราว่าทะเลของอานบุรีฝั่งตะวันตกแต่สจหรับว่าทะเลสวยมากาน้ำสีสายเขียวแบบน่าเล่นมากอยากจะกระโดดลงไปนั่นเลยค่ะถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆจะเห็น ทายตรงนู้นอย่าตีกันเองนะคะทรายตรงกลางนะคะมันสวยมากถ้าใครซ่านนะคะมันเป็นปังไหนก็กรุณาช่วยบอกด้วยตอนนี้งงไปหมดแล้วเพราะมันสวยเหลือเกินตอนนี้เราก็อยู่บนยอดเขาแล้วและตอนนี้พวกเราก็ไม่รู้ว่าเราจะลงกันทางไหนนะคะหาทางลงไปยอดเขาโอเคค่ะนั้น มองไปหน้าแล้วก็มองขึ้นมาเห็นพี่ป๊อปอยู่แก้วรถใส่นี้กันโอเคค่ะตอนนี้นะคะก็สวัสดีรอบนี้นะคะตอนนี้ก็อยู่บนบนเขาเราอยู่บนเขาอยู่มองไปทางด้านนู้นจเห็นว่า ภูเขาสวยมากแล้วก็ทะเลก็เข้ากับภูเขามากดูว่าบัมบอรีสวยแล้วตอนนี้ก็มีเด็กเล่นน้ำดูดีมากแล้วก็ตรงนี้ก็มีกระบองเพชรซึ่งเยอะมากค่ะเมื่อกี้ฉันโดนแทงเปลวค่ะของนอแล้วทางของเราก็ได้แบบดูทางค่ะดูทางค่ะดูทางได้เลยค่ะตอนนี้ ผ่านได้เลยครับทางลำบากมากแต่ขึ้นมาคุ้มค่าค่ะจริงๆคุ้มค่ากับความสวยค่ะเพื่อนๆควรจะมาลองสาธิตเข้า,ขา Don't <laughs> you